สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี กิกะทีวี TikTok YouTube รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ ในรายการของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านในแต่ละวันนะคะ นอกจากการพยากรณ์ก็ยังมีในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลข ในรอบนี้ก็จะเป็นของวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ ที่เราคำนวณตัวเลขนี้จะมาจากการเก็บสถิติ แล้วก็ในเรื่องของหลักการคำนวณทางโหราศาสตร์ ไม่ได้สนับสนุนให้มีในเรื่องของการทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์รักษ์อยากจะขอช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป มาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันค่ะว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ สิ่งหนึ่งที่เด่นในดวงชะตานะ จะเป็นในเรื่องของความรักค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ หรือเพิ่งเลิกรากันไป มีโอกาสที่รักเก่าจะหวนกลับมา หรือคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็จะมีคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ให้เราศึกษานิสัยใจคอให้มีในเรื่องของการศึกษากันได้ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ การงานเนี่ยถือว่าลงตัวนะคะนะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงมากมายนะรวมถึงถ้าเกิดใครเนี่ยกำลังคิดจะขยับขยายในเรื่องของช่องทางการลงทุนต่างๆ ตรงนี้ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ การเงินนี่ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีการใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะ มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดหนี้สินได้ด้วยเช่นกัน ถ้าพูดถึงดวงของการเสี่ยงโชค มีโอกาสได้โชคอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยทีเดียวค่ะ แนะนำนิดหนึ่งค่ะให้ช่วงนี้หมั่นทำทานบ่อยๆ เพราะว่าโชคลาภเนี่ยจะได้มาหาเราอย่างเร็วขึ้น มาถึงตัวเลขมงคลค่ะ ท่านที่เกิดอาทิตย์เนี่ยตัวเลขมงคลของท่านคือเลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขศูนย์ แล้วก็ขุมทรัพย์นะคะ จะอยู่ที่เลขประทัดหรือทะเบียนรถ ในเรื่องของการเสริมดวงเนี่ย ดวงเราเนี่ยมีโชคอยู่ลาภอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์รักษ์ก็อยากจะแนะนำให้มีการจัดกระเป๋าสตางค์เนี่ยให้เรียบร้อยอยู่เสมอเลย แล้วในเรื่องของเครื่องแต่งกายค่ะ ขอให้เป็นสีม่วง สีเขียวอ่อน แล้วก็สีขาว เครื่องประดับมงคลนะคะ ให้ใช้หยก หรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่มีสีเขียวเป็นพลอยสีเขียวก็ได้ แล้วเวลาเราจะขอพรนะคะ ในเรื่องของโชคลาภให้ขอพรกับกษัตริย์นักรบ จะเป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรก็ดี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ดีนะคะ พระศิวะแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีรูปร่างผอมสูงนะคะ หรือซื้อกับแผงที่อยู่ในสถานที่ราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ในเรื่องเด่นของคุณนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ตอนนี้มีความคิดที่จะซื้อรถช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดี คุณจะได้รถที่ถูกถูกใจของคุณด้วยนะคะ รวมถึงถูกโฉลกด้วยนะ แล้วก็อีกอันนึงที่เด่นก็คือการลงทุนในออนไลน์ค่ะ ก็จะได้รับการตอบรับได้อย่างดีเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการงาน อาจจะมีความวุ่นวายสักเล็กน้อยค่ะ เพราะขาดการจัดระบบระเบียบในการทำงาน มันก็เลยทำให้การงานเนี่ยมีความล่าช้าเกิดขึ้น ความล่าช้านี้ต้องระมัดระวังนะคะ จะไปถึงผู้ใหญ่และจะถูกผู้ใหญ่ทวงถามด้วย นี่ในเรื่องของการเงินน่ะ ก่อนหน้านี้มันมีการติดขัดอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ช่วงนี้นะจะเริ่มดีขึ้น แล้วโชคลาภเนี่ยดวงของโชคลาภเนี่ยเลือนลางไปสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ทำทานนะคะกับคนที่ยากไร้นะคะ ความรักของคุณนะยังเรื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่คนโสดเนี่ยต้องบอกไว้สักนิดหนึ่งค่ะว่าต้องรอไปสักพักถึงจะเจอคนดีๆ เจอคนที่จริงใจให้กับเราเราจะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขมงคลคือเลขอะไรบ้าง เลขมงคลของคุณคือเลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะคะ ขุมทรัพย์จะอยู่ที่ เซียมซี ค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในบ้านเลขที่นะคะ จะต้องจัดบ้านให้สะอาดสะอ้าน ตัวเลขที่เป็นป้ายบอกบ้านเลขที่ค่ะ ดูแลตรงนั้นให้ดีนิดหนึ่ง เพราะตรงนั้นก็เป็นขุมทรัพย์ของเราด้วยเช่นกัน สีมงคลจะเป็นสีชมพู สีม่วง แล้วก็สีฟ้า ส่วนเครื่องประดับนำโชคค่ะ เพชรไข่มุก แล้วก็คริสตัลสีดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอพรในเรื่องของโชคลาภ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่ศรีสุโธ แล้วก็หลวงพ่อปากแดง เคล็ดลับการเสี่ยงโชคนะคะ ให้ซื้อกับคนจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ ที่มีใบหน้ายิ้มแย้มนะคะ ดูสดใส แล้วแผงเนี่ยให้อยู่ใกล้ตลาดนะคะ หรืออาจจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ได้ เราจะมาดูกันค่ะว่าเรื่องเด่นของคุณคือเรื่องอะไร ห้า เรื่องเด่นของคุณนะคะ จะเป็นเรื่องของในโลกออนไลน์ ในเรื่องของการหารายได้พิเศษต่างๆ การเรียนรู้การลงทุนต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องเด่นเลยนะ แล้วสิ่งต่างๆที่คุณจะไปเรียนรู้เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับตัวคุณเอง อันนี้ก็ถือว่าเด่นในเรื่องของการเรียนรู้ ทีนี้ในเรื่องของการงานค่ะ การงานมันจะมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้น การได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่ มันทำให้การงานของเรามีความก้าวหน้า ถ้าคุณทุ่มเทสักนิดหนึ่ง มันจะทำให้คุณเนี่ยมีอนาคตในเรื่องของการงานที่สดใสเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของเงินค่ะ มันจะหมดเปลืองไปกับของใช้ฟุ่มเฟือย เพราะฉะนั้นเออกระแสของการเงินมันหมุนคล่องแหละ แต่คุณจะจ่ายเงินในเรื่องที่ไม่ควรจ่ายเท่านั้นเอง โชคลาภพอมีมาบ้างให้เห็นค่ะ แต่มันก็เป็นแค่ก้อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูในเรื่องของความรักกัน คนมีคู่เนี่ยนะคะ มันจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ก็เลยบอกว่าเรียกว่าช่วงนี้ความรักของคุณสดใส แล้วคนโสดถ้าเจอใคร หรือคุณไปประทับใจใครเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นแค่ขำๆ มันไม่จริงจัง มันกุ๊บกิ๊บกรุบกรับเท่านั้นเองทีนี้เราจะมาดูในเรื่องตัวเลขมงคลกัน ตัวเลขมงคลของคุณคือเลขเจ็ด เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเลขมงคลของคุณ แล้วก็ขุมทรัพย์เนี่ยจะอยู่กับต้นไม้ค่ะ เช่น แม่นางตะเคียนเป็นต้น อีกที่หนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณคือเลขโทรศัพท์ค่ะ เบอร์ไหนใช้บ่อยเบอร์นั้นคือขุมทรัพย์ของคุณนะคะ การเสริมดวงให้หมั่นสวดมนต์ประจำนะคะ แล้วก็เวลาสวดมนต์ปุ๊บเนี่ยอธิษฐานขอพรเนี่ยนะคะ ให้ขอเรื่องเดียวเลย คือขอในเรื่องของโชคลาภนะคะจะสำลิดผลได้อย่างดีเลยทีเดียว สีมงคลค่ะจะเป็นสีชมพูสีเทาก็สีส้ม เครื่องประดับนำโชคจะเป็นทับทิม หรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีแดงแทนก็ได้ ทองคำค่ะ หรือหินอเมทิสต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เน้นที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา แล้วก็พระแม่รัศมีนะคะ วันเสี่ยงโชคค่ะ ให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีผิวขาวท้วม แล้วก็แผงเนี่ยที่จะซื้อเนี่ยขอให้อยู่ใกล้ศาลเจ้าหรือในตลาดนะคะ ที่แผงเขาอะอยู่ใกล้กับศาลเจ้าที่เจ้าทางของตลาดนั่นเอง พุธกลางวันเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันพุธนะคะ ไปจนถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ของวันพุธ จะเด่นในเรื่องของการเดินทางค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลหรือใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้มีการติดต่อประสานงานนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าจะได้รับการตอบรับได้อย่างดี ในการติดต่อหรือในการประสานงานต่างๆเนี่ยมันยังเห็นในเรื่องของช่องทางรายได้พิเศษให้เข้ามาด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเด่นที่ดีมากๆเลยทีเดียวการงานค่ะช่วงนี้มีความก้าวหน้าแต่ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง งานมันมีความก้าวหน้าก็จริงแต่มันอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใจเย็นสักนิดนึงค่อยๆทำงานไปนะคะ ตรงนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยเช่นกันนะคะการเงินช่วงนี้คล่องมือนะ แต่คุณมีเกณฑ์การเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมการดูแลยานพาหนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแลในเรื่องของยานพาหนะกันสักนิดนึง รถราสักนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เสียเงินมากมาย ขับรถอะไรก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงเรื่องของความรักยังราบรื่นยังสดใสกันอยู่นะคะ คนโสดค่ะ บอกเลยค่ะว่าดวงรักมาแรงนะ จะมีคนจริงจังจริงใจเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณรู้สึกถูกอกถูกใจเนี่ย ลองคบหากันดู เพราะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจริงจังและจริงใจกับคุณเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของตัวเลขมงคลค่ะ เลขมงคลช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขเจ็ด เลขศูนย์ แล้วก็เลขห้านะคะ นี่เป็น เป็นเลขมงคลของคนที่เกิดวันพุธสำหรับขุมทรัพย์ของคุณนะคะ จะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์ แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นพศเลขอายุหรือเลขวันเกิด เขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ของคุณเลยทีเดียว ช่วงนี้นะ ให้หมั่นทำทานกับสัตว์ที่จรจัด หรืออาจจะมีเวลาไปให้อาหารนกอาหารปลาบ้าง เพราะตรงนี้จะเป็นการเสริมดวงคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว สำหรับสีสันที่เราจะใช้ในช่วงนี้จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ สีครีมแล้วก็สีเขียวเข้มเอ่อในเรื่องของเครื่องประดับจะเป็นเครื่องเงินหรืออาจจะใช้พลอยสีเขียวก็ได้นะคะ จะเป็นมรกตหรือจะเป็นหยกก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประทานโชคลาภให้กับคุณนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อบ้านแหลมพระศิวลีนะคะ แล้วก็แม่ตะเคียน ในเรื่องของเคล็ดลับการเสี่ยงโชคค่ะ ให้เราเสี่ยงโชคกับคนท้อง หรือเวลาจะซื้อนะคะ ให้ซื้อกับแผงที่เอ่อเขามีเด็กอยู่ด้วยอะค่ะนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านอาหารหรือแหล่งขายอาหาร อาจจะเป็นเอ่อพวกตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสถานที่ที่นำโชคให้กับคุณเลยนะคะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยคือคนที่เกิดตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไป ไปจนถึง หกโมงเช้าของวันพฤหัสบดีเลยนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยดวงคุณจะเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะที่มีเข้ามา หรือการพูดคุยเรื่องเงินเก่าๆที่มันค้างคาไว้ มีโอกาสที่จะได้ค่ะ รวมถึงมีข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาให้กับเราด้วยนะ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ มันเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ แต่อาจจะต้องมีการลัดขั้นตอนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้มันมีความรวดเร็วมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของหนึ่งบริวารที่อาจจะมีความสับเพร่าทำให้งานมาล่าช้าหรือเรื่องของเอกสารที่อาจจะมีในเรื่องของการผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการตรวจทานให้ละเอียดละออสำหรับในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องทำใจกันสักนิดหนึ่งถ้ากำลังดาวอังคารเนี่ยมา มันบ่งบอกถึงว่ามันจะมีเรื่องของการหึงหวงให้ปวดหัวกันไม่เว้นแต่ละวันเลย แต่ถ้าเป็นคนโสดถ้าคุณปลื้มใครนะคะ อยู่นิ่งๆให้เป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไป ก็จะมีโอกาสที่จะสมหวังได้ มาถึงในเรื่องของตัวเลขมงคลกันค่ะ เลขมงคลของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะ จะเป็นเลขสี่เลขศูนย์แล้วก็เลขสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขมงคล ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่กับเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็จะอยู่กับสมุดเงินฝาก เออ สมุดเงินฝากเนี่ยถ้าใครมีเงินฝากประจำนะ ตรงนั้นคือตัวเลขของคุณ ตรงนั้นคือขุมทรัพย์ของคุณ ช่วงนี้ถ้าจะเสริมดวงจัดหน้าบ้านให้เรียบร้อย สีมงคลนะคะ ก็จะเป็นสีครีม สีชมพู แล้วก็สีดำ สำหรับเครื่องประดับนำโชคค่ะ ขอให้เป็นเครื่องประดับที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม หรือเป็นนิลเป็นคริสตัล คริสตัลเนี่ยขอนิดนึง เว้นที่เป็นคริสตัลสีเหลืองนะคะ นอกนั้นใช้ได้หมดเลย ทีนี้ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอโชคลาภกับพระองค์ท่าน ก็จะมีหลวงพ่อสมหวัง พระปิยมหาราช แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะคะ ที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลบันดาลในเรื่องเงินทองในเรื่องโชคลาภให้กับคุณ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่ไว้หนวด หรือผู้หญิงที่มีลักษณะผิวคล้ำ แผงเนี่ยให้อยู่ใกล้กับธนาคาร สถาบันการเงินต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่จะนำโชคให้กับคุณนะคะ ดวงของคนที่เกิดเป็นพฤหัสจะเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ คุณ มีการเดินเรื่องในเรื่องของการเจรจาการซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ หรือการติดต่อการขอสินเชื่อต่างๆ ตรงนี้เด่นมากๆ รวมถึงการปรับปรุงบ้านช่อง เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะ สามารถทำได้เลยค่ะสำหรับในเรื่องของการงาน ถ้าก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่ ช่วงนี้ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ จะคลี่คลาย แล้วก็ยังได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใหม่ต่อไปด้วย ช่วงนี้นะการงานเนี่ยบอกเลยค่ะว่าจะเหมาะกับการในลักษณะของการขยับขยายการเพิ่มเติม ในกิจการในธุรกรรมต่างๆ ในธุรกิจต่างๆของคุณด้วย การเงินเหนื่อยนิดนึง มันเป็นช่วงของในเรื่องของการเงินที่ต้องเหนื่อย กับการที่ต้องมีภาระเพิ่มเข้ามา แต่ก็ยังโชคดีนะว่าคุณก็ยังสามารถที่จะหมุนเงินได้อยู่ โชคลาภมองเห็นชัด เรียกว่าก็ได้มีโอกาสดีด้าดีใจกันละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มาทดแทนในเรื่องของภาระที่เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเช่นกัน ความรักของคุณ คนที่มีคู่กันอยู่แล้ว หรือว่าเป็นแฟนกันอยู่เนี่ย ช่วงนี้จะมีการพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว คนโสดค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาพิจารณาได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งซึ่งดวงของความรักเนี่ยค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวเราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลกันนะคะ เลขมงคลเนี่ยก็จะเป็นเลขห้า เลขสี่ แล้วก็เป็นเลขสอง อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์ของคุณค่ะ ยังอยู่ที่นักบวชหรือการร่วมพิธีกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสไปร่วมพิธีกรรม ลองมองไปในขันน้ำมนต์สักนิดนึงนะคะ ว่าตัวเลขอะไรหรือในพิธีกรรมนั้นนะคะ นักบวชเจ้าพิธี บางทีเขาก็อาจจะมีการบอกแนวบอกเลขกันนะนะคะ อันนั้นก็จับตรงนั้นมาได้ด้วยเช่นกัน อีกที่หนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณคือเลขบัตรประชาชน เน้นสามตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนค่ะ การเสริมดวงช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะคะ ทำเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ จะไปสมทบทุนปล่อยโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้ อันนี้จะเป็นการเสริมดวงคุณได้อย่างดีเลย แล้วสีมงคลของคุณเนี่ยจะเป็นสีเขียว สีครีม แล้วก็สีส้ม เครื่องประดับช่วงนี้นะพยายามนะคะ ใช้ทับทิมหรือพลอยสีแดง ใช้หยกนะคะ หรือเครื่องประดับที่มีรูปทรงเป็นน้ำเต้าอะค่ะพกติดตัวไว้ เพราะว่าน้ำเต้าเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดทรัพย์ให้กับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณ กุมารทอง หรือหลวงปู่สวงค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดในวันเสี่ยงโชค ถ้าเราจะซื้อก็ขอให้ซื้อกับคนที่ใส่ชุดขาว หรือเสื้อสีขาวก็ได้ แล้วแผงเนี่ยให้อยู่ในวัดหรือให้อยู่ใกล้กับเป็นแผงที่อยู่ใกล้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรื่องเด่นของคุณเนี่ยดีจังเลย เป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะ กระแสของมันไหลเวียนคล่องมือนะคะ แล้วก็ยังมีลาภผลด้วย ทีนี้ในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการติดขัด มันบ่งบอกถึงความล่าช้าเล็กๆ แต่ในการติดขัดหรือในการล่าช้าเล็กๆเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยเช่นกัน มันจะมีการเพิ่มทักษะเพิ่มศักยภาพของคุณ ให้มีการเติบโตในอนาคต เพราะฉะนั้นอาจารย์รักษณ์บอกเลยนะว่าถ้ามีโอกาสสัมมนา มีโอกาสที่ต้องอบรมอะไร อย่าทิ้งโอกาสตรงนั้นนะคะ เพราะมันคือความเติบโตในอนาคตเรื่องหน้าที่การงานของคุณ ส่วนเรื่องการเงินค่ะ โอ้ไพ่ลาภะมาค่ะ การเงินเนี่ยคล่องมือ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือการถูกหยิบยืม ถ้าใจอ่อนให้เขาหยิบยืมไป แล้วมันเป็นเงินก้อนใหญ่ต้องระมัดระวังจะมีปัญหาได้ในอนาคต ความรักของคุณช่วงนี้นะคะ เป็นความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน เวลามีปัญหาอะไรก็จะมีการหันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน ร่วมมือการสู้กับอุปสรรคต่างๆที่มันมีอยู่ ข้อคิดสักนิดหนึ่งค่ะ หากคนรักของคุณเนี่ยเคยมีความผิดพลาด มีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นมานะ ถ้าคุณให้อภัยจะทำให้รักของคุณเนี่ยยืนยาวต่อไปได้นานเลยค่ะ คนโสดค่ะ เรื่องของความรักนะ ต้องไว้ก่อน เพราะถ้าคุณไปสนใจในเรื่องของความรัก มันจะกลายเป็นการขัดโชคลาภของคุณไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เรื่องของตัวเลขมงคลกันค่ะ เลขมงคลช่วงนี้จะเป็นเลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเก้านะคะ นี่เป็นเลขมงคลของคุณ สำหรับขุมทรัพย์เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ธูปเสี่ยงทาย บ้านเลขที่กับเลขที่ที่ทำงาน อันนี้คือขุมทรัพย์ของคุณเลยนะ ถ้าเราจะเสริมดวงค่ะนะ ช่วงนี้ให้ทำทานกับขอทานบ่อยๆ แล้วสีมงคลของคุณคือสีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีครีม ช่วงนี้นะ ให้ใส่เครื่องประดับเน้นเป็นเครื่องประดับสีทอง หรืออาจจะมีแหวนทองต่างหูทองเนี่ยใส่ติดตัวไว้หิน tiger eye นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับที่นำโชคให้กับคุณ ถ้าจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขอพรกับหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล แล้วก็พระพรหมพระแม่จามเทวีหรือย่าโม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์รักษณ์พูดไปเนี่ยคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้เลยค่ะสำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชค ให้เราเสี่ยงโชคกับคนท้องที่มีใบหน้ายิ้มแย้มค่ะ แล้วก็แผงเนี่ยให้อยู่ในวัดหรืออาจจะอยู่ใกล้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อันนี้เป็นสถานที่ของคนที่เกิดวันศุกร์นะ มาถึงดวงสุดท้ายนะคะ คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องเด่นของคุณนะคะ จะเด่นในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าจะมีการเติบโต มีการขยายกิจการต่างๆ หรือหากใครช่วงที่จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ เขาบอกว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็จะมีความมั่นคงในอนาคตด้วยการเงินเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ การเงินเนี่ยจะดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมา การหมุนเงินจะคล่องมือมากกว่าเดิม จะเป็นวันหนึ่งค่ะ ที่สามารถเสี่ยงโชคได้ อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลกับเขาด้วย เรื่องของความรักนี่ต้องทำใจสักนิดหนึ่ง คนรักเราเนี่ยอาจจะงอแง เขาต้องการให้เราเนี่ยใส่ใจเขา แค่ใส่ใจคนรักสักนิดหนึ่ง จะทำให้มันมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความสุข คนโสดค่ะ เรื่องรักพักไว้ก่อน เพราะตัวคุณเองเนี่ยยังเอาแน่เอานอนกับใครไม่ได้ ถ้าไม่จริงจังกับใคร ไม่รักใครจริง อย่าสร้างบาปนะ อันนี้อาจารย์รักษณ์ก็ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่ง เรื่องของตัวเลขมงคลนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นเลขหก เลขแปด แล้วก็เป็นเลขสองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขมงคลของคุณนะ แล้วขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่กับสัตว์มงคล เพราะฉะนั้นใครที่บูชาสัตว์มงคลไว้ไม่ว่าจะเป็นพญาเต่า ตัวต่อเงินตัวต่อทองก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือขุมทรัพย์ของคุณขอโชคลาภกับเขาได้เลย อีกที่หนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณคือคนรักหรือเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นช่วงนี้แฟนใครนะคะ หรือคนที่คุณสนิทสนมด้วยมากๆ อยู่ในช่วงวันเกิดเขาอะไรเขา ก็ขอให้นำตัวเลขในนั้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวของคนรักเนี่ยเข้าไปเสี่ยงโชคได้เลย เสริมดวงตรงนี้นะให้สวดบทพระคาถาเงินล้านให้อย่างสม่ำเสมอเลย แล้วเครื่องแต่งกายการใช้สีสัน สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีแดง เครื่องประดับช่วงนี้นะคะ ใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองหรือทองคำนะคะ หรือถ้าเกิดใครมีแหวนหรือจี้กังหันหมุนก็ติดตัวไว้ หรืออาจจะใช้แหวนเงินวงเล็กๆก็ได้ใส่ติดมือไว้ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภได้อย่างดีเลย ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้นะคะ เมื่อสวดบทพระคาถาเงินล้านแล้วก็ต้องขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปู่ศรีสุโธ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะนะคะ ที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประทานพรนะคะ ในเรื่องของโชคลาภให้กับทุกท่าน เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้เสี่ยงโชคกับคนที่มีรูปร่างบึกบึน ดูแข็งแรง แล้วแผงอ่ะควรอยู่ใกล้หรืออยู่ในปั๊มน้ำมัน ใกล้ท่ารถท่าเรือค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่นำโชคลาภให้กับเรานะคะในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขที่มีเข้ามานะคะ ที่อาจารย์รักษณ์เห็น แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบนะคะ เลขเจ็ดเนี่ยก็ยังเห็นว่ายังมาอยู่ นอกจากเลขเจ็ดแล้วเนี่ยคือเลขสี่ ส่วนตัวเลขในทักษะทุกท่านก็ลองเอาไปจับคู่กันดูนะคะ อาจารย์รักษณ์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์รักษณ์เป็นกำลังใจ ใครกดไลค์กดแชร์นะ ขอให้รวย ขอให้รวยเลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกะ ทีวี ติ๊กต็อก ยูทูบ รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วย วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ